แม้แต่ ลิงก์ต่างๆในเครื่องใหม่มันก็ไม่สามารถเข้าได้ลิงก์ใน
Speak view คือ อ๋อ โอเคโอเค Speak view รู้แล้ว มา เข้าเรื่องเรา แต่หน้าเธอก็ไม่มาอยู่ดีทำไมเนาะไม่เป็นไร มาเข้าต่อเลย เห็นหรือยัง ใครไม่เห็นมีไหมคะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ใครไม่เห็นบอกนะ
เห็น แล้วครับ
อ้าวเห็นแล้วนะคะอ้าวทบทวนอันเดิมสัตว์ไม่มีกระ การจำแนกของสัตว์แบ่งออกเป็นสองประเภท คือสัตว์มีกระดูกสันหลังกับไม่มีกระดูกสันหลังถูกไหมคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็นห้าประเภทด้วยกันก็คือ ปลาสัตว์
ปล
ปลา
สะเทินบก
า สัตว์สะเทือนบก
อ่ะ สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอ้าว
สัตว์ และค่ะ สัตว์ปีกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
โอเค พวกปลาก็จะเป็นมีปลากระดูกอ่อนปลากระดูกอ่อนก็จะมีปลาฉลามปลากระเบนถูกไหมคะ ปลากระดูกแข็งก็เป็นพวกปลาตะเพียนปลาช่อนปลานิลนะ
ค่ะ
ตะเพียนปลาช่อนปลานิล
สองสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกก็พวกกบเขียดคางคก
กบ กบเขียดของเขียดปลา
ปากแล้วก็อึ่งอ่างเป็นต้น พวกนี้มีผิวหนัง เปียกชื้นนะไม่มีเกล็ดนะเป็นสัตว์เลือด
เย็นค่ะ
เป็นสัตว์เลือดเย็น
เย็นค่ะ
ถามสัตว์เลือดเย็น
มันมีเมือก
สัตว์เลือดเย็น
ทะเลเปียก
สัตว์เลือดเย็นคืออุณหภูมิเป็นไง
ปรับไปสภาพแวดล้อมครับ
อุณหภูมิของสัตว์เลือดเย็น
ภาพ
ตั
เปลี่ยนไปต
แวดล้อม
แวดล้อมค่ะ
ามสภาพแวดล้อมโอเค ต่อไปอันที่สามสัตว์เลื้อยคลานก็พวกกิ้งก่าจิ้งจกเต่า
ตกเตา
อันนี้อะไรเนี่ย จิ้งเหลน
จิ้งเหลนแย
แย้
เมื่อเช้าผมเพิ่งไปเจอกิ้งก่า
ะ
จระเข้
มาเลย
จระเข้
พวกนี้เป็นพวกมีปอด มีผิวหนังแห้งมีเกล็ดปกคลุมนะ แล้วก็เป็นสัตว์ประเภทเลือดเย็นอุณหภูมิเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม มา
ครูครับทำไมเต่ามีกระดอง
ต่อไปสี่ เต่ามีกระดองไง
มันเอามาจากไหนเนี่ย
ถ้าไม่มีจะเป็นยังไงครู
มันก็สร้างขึ้นมาเองจากพันธุกรรมของมันนั่นแหละ ถูกไหมจากพ่อแม่สู่ลูกไงป.3
จริงเหรอครูมันแข็งอะไรนี้
ไม่เรียนเหรอคะพันธุกรรมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม
เรียนค่ะ
ผมลืมไปแล้วครู
ก็จะได้ ก็ได้มาจากพ่อจากแม่ไง มันถึงจะมีกระดองพ่อแม่มีกระดองมันถึงมีกระดองมาไง ถูกไหม
บรรพบุรุษมันก็มีกระดอง
พ่อแม่ ใช่มันก็จะวิวัฒนาการเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนเพื่อการอยู่รอดถูกไหมถ้ามันไม่เปลี่ยนเป็นกระดองแข็งมันจะอยู่รอดได้ไหม
ไม่ได้
งูมาจระเข้มากินมันหมดเลยถ้ามันกระดองไม่แข็งอ่ะถูกไหม ทุกอย่างก็กินมันได้มันหลบภัยในกระดองมันได้เขาเรียกว่าการปรับตัว
ค่ะ
มันทำให้เปลือกแข็งมันก็หลบภัยอยู่ในเปลือกมันได้อยู่ในกระดองมันได้ถูกไหม โอเคมาเข้าเรื่องตัวที่สี่สัตว์ปีก สัตว์ปีกก็คือสัตว์มีปีกทุกชนิดไม่ว่าจะบินได้หรือบินไม่ได้ทุกชนิดนะ เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะเพราะฉะนั้นสัตว์เลือดเย็นมี3ประเภท สัตว์เลือดอุ่นมี2ประเภท คือสัตว์ปีกกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ อันนี้คือพวกที่บินไม่ได้สัตว์ปีก ไป อันนี้คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมวาฬค้างคาวอย่าลืมนะแล้วพวกสัตว์ทุกตัวเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่แตกต่างมาก็เป็นพวกอโลมาวาฬ อะไรเนี่ยที่มีปีกเนี่ย
ค้างคาว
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 ค้างคาวนี่มีปีกแต่ว่าไม่ได้จัดเป็นสัตว์มีปีกนะจ๊ะนะ เลี้ยงลูกด้วยนมโอเคผ่านเนาะ ไปเรื่องต่อไป อันที่สองคือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือไม่มีโครงกระดูกในตัวเลย ตัวอ่อน ตัวแข็งอะไรก็แล้วแต่ไม่มีโครงกระดูก แบ่งออกเป็น7ประเภทก็คือ1ฟองน้ำ
ฟองน้ำกระพุนปะกา
2
กระพูน
กระพรุนปะการังกาลปังหาดอกไม้ทะเลอันนี้คืออยู่ในกลุ่มเดียวกันกลุ่มที่2กลุ่มที่3ก็คือพยาธิหนอนตัวกลม
ปะการังกะลังหาดอกไม้ทะเล พยาและหนอนตัวกลมค่ะ
กลุ่มที่4สัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องไม่มีขา
สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องไม่มี
เป็นป้องแต่ไม่มีขานะ อันที่5หอยและหมึกหอยและหมึกนี่จัดอยู่ในประเภทเดียวกัน6สัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องและมีขาเป็นข้อๆอย่างเช่นตัวนี้นี่
หอย และหมึก และมีขาเป็นข้อ สัตว์มีลำตัวเป็นหนาม
อย่างเช่นพวกนี้เห็นไหมเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
มด มดมด
มีลำตัวเป็นป้องแบบนี้แล้วก็มีขาเป็นข้อๆนะ
ครับ
สุดท้ายอันที่7ก็คือสัตว์ที่มีลำตัวเป็นหนาม
ลำ ตัวเป็นหนาม
มาดู แต่ละตัวมันจะมีลักษณะยังไงบ้างฟองน้ำมีลักษณะอย่างไรบ้างมาดู นะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังตัวแรกก็คือ1ฟองน้ำฟองน้ำเป็นสิ่งมี
ฟองน้
อะไรอ่ะ
ชีวิตนะก็อยู่กับที่เกาะอยู่กับที่เดินไม่ได้นะจ๊ะ ไม่มีระยางก็คือไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีกิ่งก้านยื่นออกมา มีแบบนี้ นะคะ ไม่มีอะไรยืดออกลำตัวเลยมีรูปร่างคล้ายแจกันเห็นคล้ายแจกัน
ฟองน้ำเหรอครับ
เป็นก้อนใช่เป็นอาจจะเป็นก้อนมีรูพุนเล็กๆกระจายอยู่ทั่วตัวเนี่ยพวกเนี้ยเช่นฟองน้ำถูตัวฟองน้ำแจกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่เขาเรียกว่าจัดอยู่ในกลุ่มประเภทฟองน้ำคือเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกเป็นสัตว์นะ ต่อไปตัวต่อไปอันที่สอง กระพูนปะการังกระปังหาดอกไม้ทะเลนะดอกไม้ทะเลก็จะอยู่ไอ้พวกปลานิโมก็จะชอบไปอยู่ เป็นยังไงบ้างพวกนี้ลักษณะของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็จะเป็นแบบขนาดเล็ก
ำและขนาดใหญ่
มีขนาดใหญ่บ้างมีขนาดใหญ่บ้างขนาดเล็กบ้าง มีรูปร่างต่างๆไปบ้างมีทั้งรูปร่างเป็นทรงกระบอกเป็นทรงกระบอกแบบนี้นะจ๊ะ
มีรูปร่างเป็นทรงกระบอก หรือรูปคล้ายต้นไม้
หรือมีรูปร่างแบบพัดเป็นต้นไม้แบบนี้ก็มีหรือมีรูปร่างคล้ายแบบว่าคล้ายร่มก็คือแมงกะพรุนพวกนี้คล้ายร่มถูกไหมคะ
ครูครับ ดอกไม้ทะเลสามารถทำให้เจ็บได้ด้วยเหรอครับ
ดอกไม้ทะเลมีพิษจ้ะ
หรอทำไมนีโม่เข้าไปอยู่ได้ล่ะครับ
นะ นีโม่จะมีสารเมือกเคลือบลำตัวไว้ไม่ให้พิษของไอ้ดอกไม้ทะเลทำลายได้ก็เลยอยู่ร่วมกันได้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
โอเคนะ
โอเคครับ
จ้า อ่ะสรุปก็คือพวกนี้คือพวกที่สองคือกระพุนปะการังกระปังหาดอกไม้ทะเล บางทีก็ตัวนิ่มถูกไหมคะมีทรงกระบอกบ้างมีทรงพัดบ้างเป็นทรงต้นไม้บ้างเนี่ยคล้ายๆแบบนี้ก็คือ เป็นสัตว์ประเภทที่สองนะคะต่อไปมาดูสัตว์ประเภทที่สามที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ
ครูไม่ชอบอะครู
ไม่ชอบก็
ไม่อยากมองเลยอะ
<laughs> ตอนแรกครูก็ไม่ชอบไปมองไปมองมาก็พอได้อยู่
ครู
อ่ะมาต้องเรียนเพราะว่ามันอยู่ในตัวเรา
รู้สึกจะกระจี้เท้าจังเลย
อ้า
อ่ะอันที่สามก็คือพยาธิและหนอนตัวกลม
ว
<laughs> พวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตอีกสักครู่ไม่เกิน10 นาทีเดี๋ยวมันจะตัดเนาะพวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลำตัวอ่อนนิ่มอาจจะกลมแบบนี้ก็ได้หรือแบนแบบนี้ก็ได้หรือแบนแบบนี้ก็ได้เนี่ยเป็นก็
พยาเส้นได้ครู
ยาเส้นได้น่าเกลียดสุด
<laughs>
ครูน่า
น่าเกลียด
แล้วก็ไม่มีส่วนอะไรที่ยื่นออกมาจากอวัยวะของมันอวัยวะหลัก
เกลียดอ่ะ ครูไม่แต่ตัวน่ากลัว
ไม่มีระยางไม่มีแขนไม่มีขาพวกนี้ไม่มีแขนไม่มีขานะเป็นตัวกลมแบนไปเรื่อยแล้วไม่มีแขนไม่มีขาอย่างเช่นอะไรบ้าง พยาธิใบไม้พยาธิเส้นด้ายพยาธิปากขอพยาธิตัวตืด
พยาเส้นได้พยาธิป ขอ
แล้วก็ยังมีหนอนตัวกลมที่อยู่ในน้ำคร่ำ
กินบะหมี่ไม่ลงเลยครู
ก็ดีเหมือนกัน อันเนี้ย
เมื่อไหร่
กินบะหมี่ไม่ลงแล้ว
นี่มันอยู่ในร่างนี้ ทั้งหมดนี้อยู่ในร่างกายของมนุษย์นะจ๊ะ
เปลี่ยน
เข้าใจไหม เวลาเรากินอาหารที่สกปรกไม่สะอาดสุกไม่สุก
เฮ้ยค่ะ
สกปรกไม่ล้างไม่สะอาดมันจะมีพวกนี้เกาะมา
ครูผีปอบก็มีนะครูผีปอบ
ก็ <laughs> เอาเรื่องนี้ก่อนอันนั้นเรื่องไว้ทีหลัง พวกนี้จะเป็นพวกแบบว่าไม่มีทวารหนักเนาะไม่มีทวารหนักนะ <laughs> โอเคนะโอเค อยู่
ขนลุก
ในคนอยู่ในตับไตไส้พุงคนนะ <laughs> ไปตัวต่อไปอันที่สาม
ขนลุกอะครู
เอาที่สี่เลยอันที่สี่
ไป
เป็นไงตายกันไปข้างหนึ่ง
ครูหนูไม่เรียนแล้วเดี๋ยวก่อนหนูขอเอาที่สุดเก็บไว้ก่อนหนูไม่ดูเด็ดขาดออก
อ้าวหลับตาไว้ก่อนหลับตาหลับตาฟังก่อนหลับตาหลับตา
ครับ มันน่ารักมากเลยครู
ให้หนูโทร
อันที่สี่ก็
น่ารักต้องแกก็รู้ไป
แตกได้
ฟัง
เลย
เลยครูแม่เพียงคืออะไร
ฟังฟังฟังก่อน ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังฟังก่อนเนาะ
โทรศัพท์ ไม่ดู
สี่สัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องฟังอย่างเดียวสัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องไม่มีขาลำตัวเป็นป้องนะไม่มีขา
ฟังอย่างเดียวนะครู
เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลำตัวยาวร่างกายมีลักษณะเป็นป้อง นะมีเดือยใช้ในการเคลื่อนที่เห็นไหมมีเดือยพวกนี้ก็ใช้ไอ้ป้องป้องเนี่ยใช้ในการเคลื่อนที่กระดึบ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 ไปเรื่อยๆเช่นไส้เดือนดินแม่เพียงปลิง
อย่าพูดเขาถึง
ต้นนะเดี๋ยวไปต่อไปเลย
ครูไส้เดือนหนูเจอหลายครั้งและไส้เดือนหนู
รับได้
อันที่ห้าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอันที่ห้าอันนี้น่ารักจะดูได้อันนี้น่ารักดูได้ หอยและหมึกนี่จัดอยู่ในประเภทเดียวกัน
ครูอยากกินน่ะ ครูหนูอยากกินพวกมันจัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เรียนเสร็จก่อนแล้วค่อยไปซื้อที่ตลาดนะจ๊ะ <laughs> หอยและหมึกเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีลำตัวนิ่มไม่เป็นป้อง อาจจะมีเปลือกแข็งหุ้ม อย่างเช่นหอยเนี่ยมีเปลือกแข็งข้างนอก แต่ว่าปลาหมึกนี่จะมีเปลือกแข็งข้างในลำตัว แต่ข้างนอกอ่อนนิ่มโอเคไหม อันนี้สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทหอยและหมึกนะ ประเภทเดียวกันต่อไปตัวที่
หมึกน่ารักอะครูหมึกน่ารัก
<laughs> ต่อไปสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทที่6คือสัตว์ที่มีลำตัว
ครูหนูขอหลับตาเดี๋ยวอันนี้ไม่ไหว
เอาฟังคือสัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องมีขามีข้อ มีขาและมีข้อนะ ลำตัวเป็นป้องมีขามีข้อนะ เพราะว่าป้องพวกนี้จะยึดต่อกัน
ตายแล้ว
ยึดติดต่อกันขาแบ่งเป็นข้อๆเห็นไหมคะป้องเนี่ยยึดติดต่อกันเห็นไหมเนี่ยป้องยึดติดต่อกัน
ครูไม่ ครูหนูไม่ไหวตรงตะขาบกับกิ้งกือครู
ไม่เป็นไรพอดูได้พอดูได้
ดูแล้วหนูปวดท้องแล้ว
บางไอ
ครูครับ
ลำขาปกคลุมไปด้วยเปลือกแข็งหนา ไม่ว่าจะเป็นลำตัวก็จะมีเป็นแข็งหนาก็ได้นะคะส่วน
นี่ไอเห็น
จัดเป็นโครงร่างภายนอกเปลือกแข็งจัดเป็นโครงร่างภายนอกนะ
ได้สิ กั้งคืออะไรครับ
ครูครับ
กั้งคือตัวอะไร
ถ้าปูมันพอได้นะฮะแต่ว่าไอตัวที่เหลือผมรับไม่ได้
โมเดลอย่าพูดใส่ไม้เสียงมันดัง
อ่ะ อันดับแรกสัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องไม่คุยนะฟังก่อนเป็นป้องมีขาเป็นข้อๆเนี่ย มีปูเห็นไหมคะลำตัวเป็นป้องมีขาเป็นข้อๆเห็นไหมขาเป็นข้อๆ
เดี๋ยวพุ่งตะขาบกับกิ้งกือ
กุ้งเหมือนกันลำตัวก็เป็นป้องๆมีขาเป็นข้อๆแล้วก็พวกแมลงต่างๆแมลงทุกตัวใช้หมดเลยเห็บเห็นไหมคะมีลำตัว เป็นป้องๆแล้วก็มีขาเป็นป้องๆเนี่ยเห็นไหมตะขาบเหมือนกันกิ้งกือแล้วก็กั้งก็คือคล้ายๆกับกุ้งอะ
อย่างนี้เราไม่
นะโอเคไหมผ่านไหมตัวนี้
ครูสองอย่างนี้อย่าพูดนะครูไม่ชอบ
กั้งก็กินได้นะครูกั้งอ่ะ
กินได้กินได้กินได้แมลงกินได้
อยากเยอะที่จริงหนูเคยเห็นคนกินตะขาบนะคร
อันนี้กินูได้สี่อย่างแมลงกินได้อันนี้กินได้บางตัวแมลงบางตัวก็กินไม่ได้นะ
หนูเคยเห็นเขากินตะขาบอะครูแต่ว่าเขาต้องเอาพิษตรงหัวออก
แต่ครู แต่ครูไม่กินอะ
ครูผมเคยเห็
ไปแล้วนะไป
ตัวนะคะไม่ใช่
นคนกินตะขาบดิบด้วย
อย่าชวนคุยเยอะ <laughs> สัตว์ในนี้ครูไม่ชอบหนึ่งตัวอย่าชวนคุยเยอะไปต่อ
ไม่ไปเถอะพอละ
ตัวไหนอะ
อะไรอะ
น้องเล่นทะเล
อันที่เจ็ดอันสุดท้ายอันที่เจ็ดอันสุดท้ายก็คือ
ตัวอะไร
สัตว์ที่มีลำตัวเป็นหนามกลุ่มนี้จะพบได้ที่ไหนคะในทะเลเท่านั้น
โอ้พับพิงทะเล ใช่เขาสมุทร
ทะเลค่ะ
ลักษณะสำคัญของผิวก็คือลำตัว
โอ้ เล่นทะเลถอยหลอด
ขรุขระไม่คุยแทรกนะคะฟังอย่างเดียว ลำตัวขรุขระ มีลำตัวรูปร่างเป็นกลมแบนมีสีสันสวยงามมากเลยอันนี้อาจจะมีสีขาวสีอื่นได้ด้วยนะเนี่ยพลับพลึงทะเลเนี่ย นะบางชนิดมีหนามยืดออกมาเช่นดาวทะเลพลับพลึงทะเลมีดาวทะเลพลับพลึงทะเลอีแปะทะเลแล้วก็เม่นทะเล อันนี้คือ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทที่7ทบทวน <laughs>
แต่ทะเลคือตัวอะไรอะครู
ทบทวนอ้าวมาสไลด์แรกเลยเอาลงไปก่อน อ้าวสัตว์มีกระดูกสันหลังอ้าวจะไปแล้วเนี่ย เหลือกี่นาทีขอดูก่อนเหลืออีก4 นาที ไปอย่างรวดเร็ว 4 นาที
ครูดูไงอะคะ ครู
ครูดูเวลานาทียังไงครับ
ดูของครูนี่แหละลูกมันขึ้นให้อยู่ เหลือ4 นาที
ทำไมของผมมันไม่ขึ้นเวลาสร้างห้องอะครับ
มา สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็น7ประเภท1ฟองน้ำ2กระพุนปะการังกระปังหาดอกไม้ทะเล3พยาธิหนอนตัวกลม4สัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้อง เธอต้องจำให้ได้นะว่ามีตัวอะไรบ้างนะ เราจะให้ภาพขึ้นไปนะไปอ่านทบทวนดู
ครับ
เวลาทำใบงาน อย่ามั่วทำเธอต้องมีข้อมูลเธอต้องหาข้อมูลก่อนแล้วค่อยตอบอย่ามั่วนะโอเคไหมโอเค
โอเค ครับ โอเค
มาดูใบงานทีนี้ ก็ลงไป
ไปงาน
มาดูใบงาน
โอ้โหโอ้ไปงาน
ใบงานเราอยู่ไหนเอ่ย นี่ตัวนี้ ต่อจากเมื่อวันนั้นเลยอาทิตย์ที่แล้ว มันจะมี ประเภทของสัตว์มาให้ เสร็จแล้วเอาไปเติมให้ถูก โอเคไหม เอาไปเติมให้ถูก โอเคไหมคะ โอเคไหม แล้วไปเติมให้ถูกอะไรเป็นสัตว์เลือดเย็นบ้างอะไรเป็นสัตว์เลือดอุ่นบ้างต่างกันยังไง ต่างกันยังไงนี่ครูอธิบายไปแล้วหรือจะให้อธิบายอีกไหมคะ
ไม่ต้องเถอะ
ครูถามสัตว์เลือดอุ่นกับสัตว์เลือดเย็นต่างกันยังไง สัตว์เลือดเย็นคืออุณหภูมิเปลี่ยนไปตาม สภาพแวดล้อมสัตว์เลือดเย็นอุณหภูมิเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมสัตว์เลือดอุ่นอุณหภูมิ คงที่ นะไม่เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมนะจ๊ะ
ข้อ 3กับถึงข้อ5นี่เป็นคำถามส่วนข้อ1กับข้อ2เป็นคำตอบที่ต้องอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
โอเค ก็เอาพวกนี้ลงมาตอบด้วยใช่เอามาตอบด้วยแล้วก็ตอบคำตอบอีกต่างหากอันนี้ก็เอาลงมาตอบเอามาตอบให้หมดนะเนี่ย2 3ข้อเนี่ย นะ เจ้า7
อ๋อ
2 นาทีจะจบคุณครู
สัตว์สี่ขามีผิวหนังแห้งเป็นใครเป็นอะไรก็ดูในนี้ นะ ดูในนี้กับดูข้อมูลที่ครูจะให้ไปอ้าวมีสงสัยข้อไหนไหม
2 นาที
สัตว์จะมี จะงอยปากแข็งมีขนเป็นแผงเป็นสัตว์จำพวกใด ก็ลงมาเป็นสัตว์จำพวกใดนะ
ผมไม่ครับเพราะว่าผมทำเรื่องแบบ
โอเคเนาะ โอเคไหม
ผมออกเลยนะครับ ออกว่า
อย่าเพิ่งขอถ่ายรูปก่อน ยิ้มสวยๆ1 2 3นี่โอเค ออกได้เลยจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
ครูครับ
สวัสดี
ก่อนผมออกผมมีคำถามค่ะ
ค่ะถามได้เลยจ้า
ไป
ไฮดราคือตัวอะไรคะ
ไฮด้าก็เป็นเทพแห่งไม่ใช่เหรอ
ในนี้มีไหม
ไฮด้าก็เป็นมัง
ในของเรามีไหมคะในของเรามีไหม
ผมรู้แค่ว่าเป็นสัตว์หลายหัวค่ะ
ของเรามีไหมในนี้
ก็เป็นมังกรไม่ใช่เหรอ
ในนี้มีไหมคะ ในนี้มีไหมคะ ในนี้เราพูดถึงไฮด้าไหมลูก ไฮด้าก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะ
ไม่ครับ
ในนี้พูดถึงไหม
ไม่ครับผม
ไม่ได้พูดถึงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ถ้างั้น เดี๋ยวคำถามนี้ครูจะตอบให้อาทิตย์หน้า โอเคไหม
โอเคครับ
เดี๋ยว แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูก็ต้องไปหามาด้วยว่าไฮด้าจัดอยู่ในกลุ่มไหน โอเคไหม
ผมรู้แค่ว่ามันเป็นสัตว์หลายหัว
เออ หนูไปหามาว่ามันจัดอยู่ในกลุ่มไหน มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลัง ถ้าไม่มีกระดูกสันหลังนี้7ประเภทนี้จัดอยู่ในกลุ่มไหน โอเคไหมคะ ให้ทุกคนไปหาด้วยนะ โอเคไหม เดี๋ยวจะได้ให้ใบงานนะจ๊ะ โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวจะให้ใบงานจ้ะ
สวัสดี